ขนลุกมิ้วกี้เจอดีถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล ต้องรีบมารำขอขมา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนๆ ถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่จริงๆค่ะ หรืออย่าสนุกปาก เพราะอาจเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเช่นเดียวกับมิ้วกี้ไปยาพดุงสุข ยูทูบเบอร์สาวสุดเซ็กซี่ ที่ล่าสุดได้โพสต์คลิปขณะรำขอขมา ปู่พญานาค แม่พิมพ์และพระราหู พร้อมบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่คำนี้ที่มิ้วกี้ถูกแม่สอนมาวันนี้ได้เจอกับตัวเอง ว่าไม่ใช่คำที่แม่ไว้ขู่เรา แต่คือสิ่งที่แม่เตือนจริงๆ วันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายน 2564 มิ้วกี้ได้ถูกเชิญให้ไปร่วมงานพิธีบวงสรวงองค์พญานาคที่สระแก้ว เราไปกันทั้งหมด 6 คน ระหว่างทางค่อนข้างลำบาก มิ้วกี้กับผู้จัดการก็คุยกันเล่นในรถ ถึงเส้นทางการสนุกปากตามสไตล์เลยค่ะจำได้ว่าพูดเล่นเยอะมาก และพูดหลายอย่างมาก แต่ก็ยังพูดกับน้องในทีมว่าวันนี้ขอให้ได้เจอ ได้เห็นอะไรสักหน่อยเนาะ อารมณ์ท้าทาย เรื่องก็เริ่มเกิดตอนที่ถึงพิธีสวดพานยักษ์ มิ้วกี้ผู้จัดการและผู้ช่วย และคนรถ เราสี่คนเจอเหตุการณ์เดียวกัน คือมีคนมาเปิดประตูรถ และเสียงประตูก็ดังมาก แต่ไม่มีคนเปิดรถ มิ้วกี้ก็ตะโกนดังมากว่าใครเปิดประตูรถ ในใจตอนนั้นคือมืดและน่ากลัว สำคัญคือกลัวแมลงขึ้นรถ สรุปคือไม่มีใครเลยสักคน เราสามคนมองหน้ากัน แล้วรู้เลยว่าเจอละ ก็พยายามพูดตลกกลบเกลื่อนเล่นสนุกกันไป หลังจากกลับมามิ้วกี้ก็เจอเรื่องแปลกๆเยอะมาก ตอนกลางคืนนอนหลับๆตื่นๆ ฝันไม่ดีเลย รวมถึงการเข้าโรงพยาบาลแบบไม่มีสาเหตุ ตาลอยไม่มีแรง ปวดหัวใจสั่น วงเล็บ มิ้วกี้เจอหนักที่สุดค่ะ มีหลายอย่างจนคุณแม่และสามีเห็นตรงกันว่าต้องมีอะไร ตลอดหนึ่งอาทิตย์มิ้วกี้ผู้จัดการเจอหลายเรื่องมาก และน้องตากล้อง ก็พีคเหมือนกัน เพราะแฟนน้องเขาเห็นผู้หญิงมายืนอยู่ปลายเตียง2คืนติด ยอมรับเลยว่ามั่นใจมากว่าฉันเป็นคนดี ไม่มีอะไรมาทำอะไรฉันได้ แต่ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เรื่องเยอะมาก เมื่อวานเลยตัดสินใจเล่าให้แม่ฟังทั้งหมด feel เด็กสารภาพผิด เพราะแม่สอนมาตลอดเรื่องนี้ว่าเวลาไปแปลกที่ไม่ควรพูดอะไรที่ไม่ดี เราเลยตัดสินใจไปสระแก้วกันทันทีเดี๋ยวนี้ เพื่อไปขอขมากับสิ่งที่เราได้พูดหรือทำไป ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ความสนุกคึกคะนอง ช่างหน้าช่างผมก็แนะนำว่าแม่รำเลย ตอนแรกก็ลังเลเพราะชุดก็ไม่มี เพลงก็ไม่มี ซ้อมก็ไม่ได้ซ้อม แต่ใจคือเกินร้อยมาก อยากไปรำให้ปู่พญานาค แม่พิมพ์และพระราหู เพื่อขอขมาจากใจจริงๆ กับทุกอย่างที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ชุดหาระหว่างทาง เพลงได้ตอนใกล้ถึง ตอนรำรู้สึกแปลกมาก เป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ เหมือนไม่ใช่ตัวเองลงไว้เตือนตัวเองว่าไม่เชื่อก็ไม่ควรลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มีจริง จริง ๆ เรื่องมีอีกเยอะมาก ไว้มีโอกาสจะเล่าให้ฟังนะคะ แต่เรื่องนี้จะเตือนตัวเองไว้ตลอดไป ว่าถ้าเราไม่รู้จักสิ่งไหนดีพอ ก็อย่าสรุปว่าสิ่งนั้นไม่มีจริง หรือถ้าเราไม่เชื่อเหมือนใคร ก็ไม่ควรพูดในสิ่งที่ไม่ควร บางเรื่องเชื่อตามผู้ใหญ่สอนหรือแนะนำไว้ ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ดี